สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ อ่างห้วยลันครับ ก็เป็นอ่างในพระราชดำริอีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็สวยงามมากเลยทีเดียว เหมาะกับการไปพักผ่อนนะครับ ไปชมวิวดูธรรมชาติ ที่สงบนะครับ ท่านใดอยากจะมากินลมชมวิวก็สามารถมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะกินอย่างอื่นก็ต้องเตรียมมาเองนะ เพราะว่าไม่มีแพนะครับ แล้วก็ไม่มีร้านอาหารนะ ก็อยากซื้ออะไรอยากกินอะไรก็ซื้อมาเองนะครับ แล้วก็เขามีที่จุดทิ้งขยะให้ด้วยแหละ ถ้ามาก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ถ้าไม่รู้ที่ก็คลิกเข้ามาเลยครับที่ Google พิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่าอ่างห้วยลันนะครับ